โย่สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่องหุ่นกระป๋องอีกแล้วนะ แล้วก็เช่นเคย กดไลค์ไม่ต้องกดติดตาม เออเอ้ยเฮ้ยทำไมเกิดมาเจอแล้ววะ อันนี้มันนึงขอวิ่งก่อน ขอวิ่งก่อน กำลังจะเปิดคลิปเจอเลย โอ้ย ปรับเปลี่ยนมุมมองก่อน เดี๋ยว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 โอ้ย เปิดได้ไหมเนี่ย โอ้โห ใครมันช่างคิดจะมาเลือกด่านนี้วะนะ ทางตันไหมไม่ใช่ทางตัน ไม่ใช่ทางตัน เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่องกับของผมอีกแล้วนะ มันไล่อยู่ไหม มันไม่ไล่แล้วครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องหุ่นกระป๋องนะ แล้วก็เราก็มาเล่นแมปอีเวทในมุมมองที่แตกต่างกันออกไปทำไมเนี่ย เพื่อนเลยนะเอ๊ะเอ๊ะทำไมมันดูแปลกๆวะ นี่ไงได้ละ โอ้ว้าว ถึงเวลาเล่นพิเรนครับ เมื่อผมเห็นสิ่งนี้ทีไร ผมจะต้องทนไม่ไหวทุกที ใช่ ผมจะต้องวางระเบิดไว้ตรงนี้ทุกที แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นในมุมกล้องที่แตกต่างกันออกไปอะนะ เอ๊ะ ไม่มีตัวอะไรเหยียบเลยเหรอ เนี่ย ไอ้นั่นมันเหยียบหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเล่นในมุมกล้องที่1กันนะครับทุกคน ซึ่งมุมกล้องที่1เนี่ยก็คือมุมกล้องที่ตัวเราแบบ ถ้าเป็นคนธรรมดาก็เรียกแบบระยะสายตาแบบระยะสายตาคนเราครับ ซึ่งระยะสายตาคนเราเนี่ยมันจะเล่นดีกว่านะ โอ้ เพิ่งบอกไปว่าดีกว่า อันที่จริงเนี่ยระยะสายตาเราก็จะวิ่งเร็วกว่านะ ไม่รู้จริงไหม หรือว่าผมแค่หลอกตัวเองนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับมุมกล้องนั่นแหละ ได้เดี๋ยวนะ ทำไมผมเห็นภาพนี้แล้วผมนึกถึงตัวอะไรบางอย่างในเรื่องมินเนี่ยน หรือว่าเจ้านั่นนะ เองปลอมตัวมาหรือเปล่าเนี่ย ก็ตอนนี้ทุกคนกำลังก็คลานหนีอย่างเอาเป็นเอาตายนะครับ ผมรู้สึกว่าที่นี่มันดูแปลกๆนะทุกคนดูดิ ทำไมมันเหมือนเอเลี่ยนยัง แต่ดูภาพนี้ดิ น่ากลัว โอ้โห ผมรู้สึกว่าที่นี่มันคือสถาปัตยกรรมผีนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะทำขึ้นเพื่อมาหลอกหลอนผมนะ แล้วก็มาดูกันดีกว่าว่าเบคอนคนนี้เขาจะวิ่งแล้วพาผมไปชุบที่ไหนนะ ผมว่าเขาน่าจะพาผมวิ่งชงพิพิธภัณฑ์มากกว่าเพื่อนนายไม่ชุบก่อนเหรอเพื่อน เพื่อน นายไม่ชุบก่อนเหรอ เพื่อนจะตายแล้วเพื่อน เพื่อนชุบชุบหน่อยเถอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะ วางวางแล้วชุบเถอะเพื่อนนะ เออจะตายแล้วเพื่อน เออชุบซะ ขอบคุณเพื่อน เอาละโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอะไรตามหลังผมวะ ไม่มีไม่มี เออผมคิดว่าไม่มีอะไรตามหลังผมมาหรอก เอ้ย ใช่ไหมวะ ผมจะ ลงไปช่วยคนข้างล่าง แต่ก็ต้องถือเจ้านี่ไปด้วย อย่าบอกนะว่า เออเพื่อนรีบวิ่ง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 เพื่อนวิ่ง เฮ้ยเฮ้ย เอ้า เฮ้ยเดี๋ยว แล้วคือผมโคตรเกลียดไอ้ตัวนั้นเลยนะ เออผมลืมบอกไว้ว่าไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวที่มันฆ่าผมเมื่อกี้ มันจะไม่มีเสียงใดๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน คือ เหมือนกับ spy อะไม่มีเสียงอะไร เออเฮ้ย
Teasing you. I know what it's like to have everyone against you.
เอ้ยเอ้ย เอ้ยต้องรอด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 ตายมา3ครั้งแล้ว ครั้งที่3ตายแน่นอน โอเครอด เป็นไปได้ไง เอาละรังมันอยู่ไหน โอเครังมันอยู่นู่น เราจะไปบุกรังมานะ อันนี้จริงผมรู้นะว่าระเบิดก็แค่ หยุดการเคลื่อนที่ของมันแป๊บเดียวแล้วก็มันก็จะเคลื่อนที่ได้เหมือนเดิม แต่ก็วางไปเถอะผมอยากได้ยินเสียงระเบิด เอาล่ะผมวางไปเถอะแล้วก็ซื้อใหม่ได้อีก วางมา4ทิศทางเลยดีกว่า เอ้ยเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไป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  เรียบร้อย แดงเลย เอ๊ะความพินาศเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ตายเลยเหรอ ทีเดียวตายเลย แล้วคือผมสงสัยนะว่าโฟสคริปมายังไง แล้วทีเดียวตายเลยเหรอวะเนี่ย แล้วทำไมนี่แล้วทำไมเหมือนกับมันวาร์ปได้ด้วย มันทีเดียวตายเลยเหรอวะเนี่ย เอ้ยไม่ตายนี่แล้วทำไมตอนนั้นผมตายเลยอะ เฮ้ยมาดูดิคนนี้ตายไหมคนนี้ตายไหม คนนี้ก็ไม่ตายนี่แล้วทำไมผมทีเดียวตายเลยอะ เดี๋ยวผมไปวางระเบิดมันช่วยด้วยกำลังวิ่งหนีกับบี้อยู่ไอ้หมอนี่ แล้วถามจริง เจสันให้ไม่ใช่ดิตัวอะไรแล้วเขาเรียก ตัวที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ใน Forsaken อะ Slasher มายังไงแล้วทำไมผมครั้งเดียวตายเลยอะ หรือว่า Slasher ตอนนั้นมันมีประมาณ1,000ตัวที่มาฟันผมได้ เพื่อนระวัง Slasher เพื่อน โหทั้ง Slasher ทั้ง Gabby ต่างไล่ผู้หญิงคนนี้ครับ โอเคเหลือแต่ซาก เอ้ยรอดอ่ะไม่ใช่ไม่รอด ตอนนี้ Slasher กำลังตามหาคนอย่างเมามันครับกดท่า3เพื่อนกดท่า3เลย ทำไมรู้สึกว่า Slasher มันถูกควบคุมเหมือนกับโดนผู้เล่นควบคุมอยู่เลยวะ แต่ผมว่าเดินหันหลังอย่างนี้ไม่ใช่เลย อ้าว หน้าจอ Slasher หายเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนกับรอยยิ้มอะไร เดี๋ยวมันต้องผ่านตรงนี้ แต่กับบี้ลงไม่เป็น ไอ้นี่ไปทางนี้แล้วไอ้นี่ล่ะกับบี้เหมือนกับมีจำนวนเยอะกว่า Slasher นะ อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย หรือทุกคนรอดแล้วนะ ก็ ผมสงสัยว่าทำไมยายนี่ถึงยังรอดอยู่ ถ้ายายนี่หมดถ้ายายนี่มีอันนี้หมดแล้วก็ อาจจะตายได้เลย แล้วไอ้นี่มันคือใครวะเนี่ย เอาเป็นว่าผมไปซื้อผลิตภัณฑ์ดีกว่าครับช่วงนี้ มีอะไรดีๆบ้างนะ ว้าวไฟนำทาง 2,000 ไม่ซื้อแล้ว ได้เงิน34 บาทน้อยเสียเหลือเกิน ผมจะเลือก อะไรดี เลือกอันนี้ อย่าไปเลือกอันนั้นสิเพื่อน โอ้ อันง่ายๆมีให้เลือกไม่เลือกไปเลือกอันยากคือทุกคนอาจจะคิดว่าอันนั้นเนี่ยมันก็น่าจะง่ายนะ แต่สำหรับคนที่เล่น e-wave มาแล้วอย่างผมเนี่ยก็จะรู้เลยว่ากระจกนั้นเนี่ยมันสามารถมองทะลุได้ ใช่ครับทุกคนมันมองทะลุได้ซึ่งก็ Amazing มาก โอ้ย ผมไม่อยากอยู่ในด่านกระจกนี้เลยผมกลัวเสียกับระเบิดฟรี แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าถึงจะเสียไปก็ไม่เป็นไรนะ คือหลังจากที่ผมได้เข้ามาเล่นในมุมมองของบุคคลที่ 1เนี่ย มันเหมือนกับเร็วขึ้นนะหรือว่ามุมมองมันหลอกตาผม ผมคิดว่ามุมมองมันน่าจะหลอกตาผมมากกว่า ไม่มีแฮะอันนี้ก็ไม่มี ผมว่าผมไปด้วยอุปกรณ์แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ เฮ้ย สิ่งที่จะช่วยผมมีแค่สิ่งนี้แหละ จริงไหม เอาละ ผมจะเตือนไป <coughs> โอ้ย แบตเหลือ19เฮ้ย ไม่ขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวต้องเพิ่มเสียงนะครับ ไม่ขึ้นใช่ไหมเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าไอเรดาร์นี้มันจะตรวจจับสิ่งของหลังกระจกได้ไหม เอ๊ะ หรือว่ามันอยู่ เฮ้ย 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 โอเค ผมรู้แล้ว มันตรวจจับสิ่งของได้ทุกคน มันตรวจจับได้ เอ๊ะ มันยังตามผมได้ มันยังตามผม ใช่ไหม เออ ไม่ดีอะ ไม่ใช่ว่าจู่ๆไอ้นั่นตามมานะ เฮ้ย มันจะตามมาไหม มัน ต้องพึ่งเรดาร์ ผมไม่กล้าเดินไปไหนอะ เฮ้ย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  โอเค ไม่ค่อยมี ตรงนี้ไม่มี คือ ทุกคนผมไม่รู้นะว่า มันอยู่ไหน เอ๊ะ เฮ้ย มันจะมาทางไหนอะ มันจะมาทางไหนอะทุกคน เอาเป็นว่าผมขอใช้มุมกล้องแบบ นี้เลยนะ มันไม่ เอ๊ะ ถ้าผมตายตรงนี้นี่คือไม่มีใครมาช่วยผมแน่นอนนะ หรือว่ามันไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย แล้วเวลาเท่าไหร่แล้วนะ ผมไม่ได้ซื้อนาฬิกามา ผมควรจะวิ่งไปไหม แต่เรดาร์ ถ้าเรดาร์ถี่แปลว่ามันมา ผมว่ามันอยู่แถวๆนั้น ผมว่าผมจะวิ่งไปทางนี้ แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะมาทางผมหรือเปล่า แต่ดูจากผู้หญิงคนนั้นแล้วอาจจะใช่ ถ้าเราตายกันหมดก็ แต่ว่าเวลาเนี่ยเหลือเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เอ้ยอย่าบอกนะว่า โอเคผมว่ามันตามผมว่ะ ผมว่ามันตามผมว่ะ เฮ้ยเนี่ยไงไงไอ้ลูกบอลไอ้ลูกบอล ตอนนี้เขาวงกตนี้มันจะมีทางไปเรื่อยๆนะครับทุกคน แค่ขอให้ลูกบอลมันไม่มา jump scare ใส่หน้าผมก็พอนะ โอ้ยตอนนี้ทุกคนตายหมดแล้วมั้งเนี่ย เอ้ยมันจะไม่โอเค ผมรอดได้ไงก็ไม่รู้อ่ะใครตายไปเมื่อกี้ โอเค ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมรอดเดี๋ยว ผมขอไปดูในโครงคลังก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เรดาร์ผมน่าจะโดน reset ใหม่ไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่นกันอีกนะครับทุกคน วันนี้ก็ 13 นาทีนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ก็อันนี้จริงว่ะวันนี้ผมก็จะมาถ่ายให้เห็นแค่มุมมองที่ 1เฉยๆนะครับ ทุกคนไม่มีอะไรหรอก ก็ถ้าผมมีเวลาว่างมากกว่านี้ผมน่าจะได้เล่นนะ แล้วก็ผมน่าจะไม่เข้าไปแทรกแซงใครแล้วแหละ เรามาดูกันดีกว่าว่าผู้โชคร้ายรายที่ 1คือใคร ถ้ามีคนตายปุ๊บผมจะออกปั๊บ
But it is something
หวังว่าคุณนางคนนั้นจะไม่ตาย เฮ้ยทำไมผมเห็นคนล้มปะ สภาพนี้ โอเคครับทุกคน บ๊ายบาย โอ้ย